เอ้ย เป็นไดพ่องว่ายิงเขา You already know me, legendary. เพื่อนฝูงเก่าๆ ลีโนไม่เอาอีกแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว กูบอกเป็นเหี้ยแล้ว จะเป็นอะไรก็ช่างมึง แต่กู stay young forever เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยนตามแฟชั่น พวกบอกไม่ทัน no never มึงตามกูไม่มีวันทัน เพราะกู stay young forever เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น until the day I die. Nigga, can you see the bitches in my eyes? Already know my money on my mind all the time. เดินช้อปปิ้งกูคงไม่ว่างเดินลงใช้ทุนสร้างระบบและให้ระบบมันสร้างเงิน โตคนดีไม่ว่าจะทำห่างเหิน Do it for the lady ไม่จำเป็นต้องวางเงิน ตอนมัธยมพวกกูก็ไม่เก่ง สักกัญชาอยู่ข้างกูก็ว่าครูไม่เห็น ห้องน้ำ ผอ. พวกกูก็ไม่เว้น พับพับแล้วก็แพทนั่นแหละกูไม่เว้น ไม่รู้ทำไม but damn I miss Snoop Dogg จากสันทรายเชียงใหม่ แต่คิงแค่มีปัญหาก็บอก เพื่อนฝูงเก่าๆ เขาก็ไม่เมากันแล้ว ไม่อยู่กูไม่แดก ลีโนไม่เอาอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาน่ะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว กูบอกเป็นเหี้ยอะไรของมึง What the fuck are you talking about? จะเป็นอะไรก็ช่างมึง แต่กู stay young forever เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เพราะกู stay young forever.